เช้านี้ฝนตกค่ะทุกคน ลูกยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ฝนตกไฟดับ เหมือนเช่นเคย ดีแล้วที่ตกนะคะ มันร้อนมาก อากาศร้อนมากเลย ลุ้นว่าลูกเห็บจะตกไหม